สวัสดีครับพี่บิ๊กท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมสำหรับช่วงเช้าของวันอังคารนะพี่นะราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่พี่ในซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมว่าจะถูกใจองค์ไหนครับผมมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นเหรียญกลมใหญ่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกลมใหญ่เนี่ยได้เนื้อหาเก่าๆมาแบบนี้เลยครับผมเผื่อชื่นชอบกันครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ นี่ปีสองห้าศูนย์หกครับผม นี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่สองครับผม นี่องค์นี้ พระนางพญารายการที่สองครับผม นี่มีเม็ดแรกขึ้นให้ได้เห็นเลยนะพี่นะ นี่เห็นไหม นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่สองครับผม สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สามจะเป็นพระเนื้อผงอ่า <coughs> หลวงพ่อจรัญนะพี่นะนี่ หลวงพ่อจรัญครับผม รายการที่สามครับผม นี่วัดอัมพวันนะพี่นะ นี่ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับผมนี่เป็นพระกิ่งนะพี่นะ รายการที่สี่ครับผมองค์นี้จะเป็นพระกิ่งชินบัญชรครับผมนี่ นี่ นะ ต่อโค้ชชัดเจนเลยครับผมเป็นพระกิ่งชินบัญชร รายการที่สี่ครับผม เดี๋ยวลองเขย่าดูก่อนนะ อืมดังอยู่นะ ดังครับผมดังครับผมอันไหนไม่ดังเดี๋ยวผมจะแจ้งนะพี่นะจะได้ไม่ต้องรับไปนะครับผมอันไหนไม่ดัง องค์นี้ องค์นี้ดังอยู่นะเป็นกิ่งชินบัญชรครับผม นี่ นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นพระกิ่งเหมือนกันนะพี่นะรายการที่ห้าแต่องค์นี้ผมไม่รู้ที่แต่หนักอึ๋งเลยองค์เนี้ย เนี่ย ไม่รู้ที่นะอดอุดก้นเขาเรียก อาจจะเป็น เนื้อตะกั่วนะพี่นะก้นอะ แต่องค์นี้เนี่ยแบบว่าหนักอึ๋งเลย เนี่ย รายการที่ห้านะพี่นะ เนี่ยเขาอุดก้นมาแบบเนี้ย เนี่ยเหมือนจะมีตอกโค้ดนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยจะตอกยันตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหม แต่คือด้วยความเป็นตะกั่วพี่นะ อาจจะโดนอะไรมามั่งก็น่าจะเลื่อนลางไปครับผม องค์นี้หมายเลขห้าครับผมเนี่ย นี่กิ่งแบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่ครับ นี่องค์นี้ดังนะคะ นี่ดังแบบ ดู ดังเลยครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนรายการที่หกครับผม ชินราชอินโดจีนครับผม นี่ ตรงนี้เป็นชินราชอินโดจีนครับผมรายการที่หกครับ นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อโลหะรายการที่แปดครับผม เป็นเนื้อโลหะแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเขาจะฝังเขาเรียกฝังตะกรุดหรืออะไรอ่ะ เนี่ย นะครับ เนี่ย รายการที่แปดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดรายการที่เก้าองค์นี้จะเป็นของอะไรนะพระ ใบดีกาขาวไหมวัดช้างให้ไหมแบบเนี้ย เนี่ยลงปิดทองมาแบบนี้นะเนี่ย ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยครับผมนี่ นี่ครับ ด้านหลังจะมี รอยนิ้วมือกดนะพี่นะแล้วก็จะเป็นอักขระ เนี่ย ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขเก้าครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลักนะพี่นะ นครศรีธรรมราชครับผม นี่ รูปหล่อหลวงพ่อแดง วัดภูเขาหลักครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อปู่ทวดนะพี่นะอ่าองค์นี้จะเป็นของ หลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์นะนี่เขาจะตอบว่า บุญยฤทธิ์ไว้นะนี่นี่มีแล้วก็มีเลขโค้ดนะ นี่ครับ นี่จะมีโค้ดอยู่นะจะเป็น รูปหล่อหลวงปู่ทวดครับผมหลังเตารีดนี่ เนี่ย จะเป็นเหมือนคล้ายๆพวกอะไรนะปั๊มซ้ำอะไรแบบนั้นนะพี่นะ นี่ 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 ตรงนี้หมายเลขสิบเอ็ดครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระมเหสวนรายการที่สิบสอง นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อแลนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแลวัดพระทรงเพชรบุรีครับผม รายการที่สิบสามครับผม ปีสองห้าสามห้านะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแลเพชรบุรีครับผม วัดพระทรงครับผม เพชรบุรีครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นพระยอดธงรายการที่สิบสี่ครับผม พระยอดธงรายการที่สิบสี่ นี่ครับนี่ จะองค์ใหญ่หน่อยนะพี่นะองค์นี้จะองค์ใหญ่หน่อยสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นคุดหลวงพ่อเสงวัดบางนารายการที่สิบห้าครับผมนี่ คุดหลวงพ่อเสงวัดบางนาปีสองสองครับผม รายการที่สิบห้านะพี่นะ นะครับหลวงพ่อเสงวัดบางนา สองห้าสองสองครับผมนี่ นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรายการที่สิบหกครับผม ครับนี่ รายการที่สิบหกครับผมรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จปกโพเป็นขาโต๊ะรายการที่สิบเจ็ดครับผม สมเด็จปกโพขาโต๊ะนะ นี่นะ เหมือนเขาลงเขาเรียกอะไรลงแฉลกมาเหรอ เนี่ยเห็นไหมแห้งๆตรงนี้ก็จะมีรอยปีแต่ไม่ได้ไม่ได้หักนะ เนี่ยตรงนี้เขาจะปีเฉยๆครับผมเนี่ย รอยปีแบบว่าธรรมชาตินะพี่นะ เนี่ย เนี่ย เขาลงแฉลกไว้หรือเปล่านะพี่นะ เนี่ย เนี่ย สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดจะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผม รายการที่สิบแปด เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับ นี่เห็นเนื้อว่านข้างในนะเนี่ยที่เขากระเทาะเนี่ย นะครับเห็นมวลสารด้านในนะ นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่ปิดตาหลวงพ่อคูณรายการที่สิบเก้าองค์เล็กๆเลยครับผมนี่ นี่ องค์เล็กๆแต่คือคมชัดนะเห็นไหมนิ้วมือนี่ ติดคมชัดเลยครับผม นี่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่นะ นี่ คือองค์เล็กๆเลยครับผมนี่ นี่ครับ รายการที่สิบเก้านะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ รายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบจะเป็นพระนาคปกนะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นพวก ออกโซนเนื้อพวกเนื้อชิ้นเนื้ออะไรอย่างงี้นะพี่นะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นยันแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม โอ้โหองค์นี้จะแบบว่าจะลั่นเลยนะ เห็นไหม ลั่นมาแบบนี้เลย นี่ นี่ ลั่นมาแบบนี้เลยนะเนี่ย เนี่ย ด้านหลังนี่เป็นลายผ้าด้วยนะ นะครับ เนี่ย ด้านหลังเป็นลายผ้าแบบนี้นะเห็นไหม นี่ นี่ โอ้นี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นอ่าชินราชอินโดจีนรายการที่ยี่สิบสองครับผม นะครับนี่รายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ต่อโค้ดลึกๆเลยองค์นี้ นี่ นี่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นพระลีลาหนังตะลุงรายการที่ยี่สิบสามครับผมองค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะ นี่ ลีลาหนังตะลุงรายการที่ ยี่สิบสามครับผม นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่ยี่สิบสี่ครับผมองค์นี้จะเป็นพระลีลาอ่า พระรุ่งโรจน์พระธาตุพนมนะพี่นะนี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม พระรุ่งโรจน์พระธาตุพนมครับผม นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่ยี่สิบห้านะองค์นี้พระนางพญาไม่รู้ที่เลยนะพี่นะเนี่ย เผื่อพี่ท่านใดชอบเนื้อหาครับผมเนี่ย เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นวัดพับรายการที่ยี่สิบหกครับผม ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี่องค์นี้ผมไม่รู้ที่เลยนะเนี่ย เนี่ยได้มาเก่าๆแบบนี้เลย นี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดองค์นี้จะเป็น เขาจะเรียกอะไรนะพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะ เนี่ย นะครับ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนี่ นี่ ด้านหลังนี่ก็เป็นลาย ผ้าแบบนี้นะเนี่ย นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเก้า จะโรยพลอยแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย รายการที่ยี่สิบเก้าครับผมรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบครับผม เป็นลายจุดนะพี่นะนี่ รายการที่สามสิบครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับผมรายการที่สามสิบแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมจะไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ